บ้านขายอยู่ไม่ได้หนีไปไหนนะคะ
เดี๋ยวจะขายเรื่อยๆนะคะ
มีคนถามถึงน้องบีน่าบุ๊กลินนะคะอันนี้พี่นาก็อยาก พูดถึงเด็กๆนิดนึงนะคะ วันนี้เด็กๆเข้าใจแล้วก็โตพอที่จะอ่านข้อความอะไรได้หมดทุกอย่าง เด็กๆก็ถามว่ามามีทำผิดกับใครบ้าง มามีก็บอกทุกคน แล้วมามีก็จะบอกว่า มามีกำลังแก้ไขลูก
กลายเป็นอีกหนึ่งประเด็นเรื่องราวดราม่านะคะที่ถูกพูดถึงอยู่ไม่น้อยในขณะนี้บนโลกโซเชียลจากกรณีเรื่องราวของนานาไรบีนาคุณผู้ชมภายหลังจากที่มีเรื่องราวดราม่านะคะเบี้ยวเงินเพื่อน400ล้านบาทคุณผู้ชมคะโดยทางด้านของนานาเนี่ยก็ออกมายอมรับนะคะพร้อมกับมีการปล่อยโฮกลางไลฟ์สดสารภาพผิดทุกอย่างนะคะอยากจะขอโทษและขอโอกาสอีกครั้งจากเพื่อนรักจากแก๊งนางฟ้านะคะรวมถึงเพื่อนรักอย่างเจนี่เทียนโพธิ์สุวรรณค่ะหลังจากที่แก๊งนางฟ้าคบกันนะคะมายาวนานซึ่งนานาก็บอกแหละนะคะว่าวันนี้เป็นวันที่ยอมรับนะคะว่าไม่ใช่เป็นวันที่เสียใจที่สุดแต่เป็นวันที่ต้องตั้งตัวต้องลุกขึ้นมานะคะแบบไม่ต้องหันกลับไปมองข้างหลังไม่ใช่ไม่สำนึกนะคะต้องนึกว่าวันข้างหน้าจะเดินยังไงไม่ให้ผิดอีกต่อไปแล้วจะเดินยังไงให้ถูกต้องนะคะและนานาเนี่ยก็พูดทั้งน้ำตาอีกนะคะว่าถ้ามีโอกาสสักครั้งหนึ่งอยากขอโอกาสนะคะและอยากขอโทษบางทีไม่อยากประดิษฐ์อะไรเลยนะคะนานาแค่เข้าตาจนอยากให้เพื่อนเนี่ยรับโทรศัพท์นะคะอยากขอโทษอยากขอโอกาสแต่เข้าใจว่าสุดท้ายแล้วมันไม่ใช่ความผิดของเพื่อนสุดท้ายแล้วเป็นความผิดของเราวันนี้มาถึงนะคะเพราะว่าการกระทำของเราเองและนอกเหนือจากนี้นะคะมีอีกหนึ่งโมเมนต์ก่อนที่นานาไรบีนาเนี่ยจะปิดไลฟ์สดไปเธอนะคะก็ได้เผยนะคะถึงเรื่องราวของบีน่าบุ๊กลินค่ะลูกชายลูกสาวฝาแฝดนะคะซึ่งนานาเนี่ยได้เผยนะคะว่ามีคนเนี่ยถามถึงน้องบีน่าบุ๊กลินนะคะอันนี้พี่นานาเนี่ยก็อยากพูดถึงน้องนิดนึงวันนี้เด็กๆเข้าใจแล้วก็โตพอจะอ่านข้อความนะคะอะไรได้หมดทุกอย่างเด็กๆเนี่ยเขาถามนะคะว่ามามีทำผิดกับใครบ้างมามีก็บอกทุกคนนะคะแล้วมามีก็จะบอกว่ามามีกำลังแก้ไขลูกนี่ก็คือสิ่งที่นะคะทางด้านของนานาไรบีนาได้พูดทิ้งท้ายก่อนที่จะมีการปิดไลฟ์สดไปยังไงเดี๋ยวเราไปฟังเสียงเต็มๆของนานาไรบีนากันค่ะ
บ้านขายอยู่ไม่ได้หนีไปไหนนะคะ
เดี๋ยวจะขายเรื่อยๆนะคะ
มีคนถามถึงน้อง บีน่าบุ๊กลินนะคะอันนี้พี่นาก็อยาก พูดถึงเด็กๆนิดนึงนะคะ วันนี้เด็กๆเข้าใจแล้วก็โตพอที่จะอ่านข้อความอะไรได้หมดทุกอย่าง เด็กๆก็ถามว่ามามีทำผิดกับใครบ้าง มามีก็บอกทุกคน แล้วมามีก็จะบอกว่า มามีกำลังแก้ไขลูก แบบ ไม่ต้องหันกลับไปมองข้างหลังไม่ใช่ว่าไม่สำนึกแต่ต้องนึกว่าวันข้างหน้าเนี่ยมึงจะเดินยังไงที่ไม่ทำผิดอีกต่อไปแล้วมึงจะเดินยังไงที่จะทำให้มันถูกต้องมึงจะเดินยังไงให้มึงจะแก้ไขปัญหาให้ได้เร็วที่สุด ยิ่งวันนี้โดยเฉพาะวันนี้นะคะ มันอาจจะรู้สึกว่าทำไมมึงไม่อ่อนแอที่สุดเลยไม่ใช่วันนี้มันเป็นวันที่รู้สึกว่า เดินแล้วพอ มัน ต้องไปต่อแล้ว